ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่หน้าห้องน้ำสีทองอันอลังการ <laughs> ทุกคนต้องยกมือไหว้ครับมันนึกว่าเป็นหอธรรม <laughs> บางคนนึกว่าเป็นโบสถ์นะมาที่วัดร่องขุ่นอย่าไหว้สีทองนะครับ สีทองนั่นนะผมหมายถึงโลกียะ สถานที่ ที่แสดงความเป็นมนุษย์ <laughs> เป็นมนุษย์มนุษย์นั้นมันบ้าสีทองมันบ้าความร่ำรวย มันบ้าความมั่งคั่งความร่ำรวย ดังนั้นสีทองนะผมเป็นคนไม่ชอบสีทอง ผมเบื่อสีทอง สีทองมันเป็น สีแห่งตัณหา ผมจึงสร้างโบสถ์เป็นสีขาวครับ ห้องส้วมเป็นสีทอง เห็นไหมเพื่อให้เป็นที่อยู่ของพวกฆราวาสพวกมนุษย์ขี้เหม็น มนุษย์ที่ไม่รู้จักธรรมะ <laughs> บ้าวัตถุเงินทองสมบัติบ้ากันเข้าไป